กันสนั่นกรี๊ดวิวนรสกับพระเอกคนนี้ และทวงบัลลังก์กู้จิ้มเคมียังดี และแหกหวังว่าเป็นแฟนกันจริงๆนะคะ แคนแบ็กมากลับมาเคมียังดีเหมือนเดิม งดงามอีกเดิมค่ะ กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับนางเอกหน้าหวานอย่างวิวนรสและสมฤทธิ์ชัยเดชล่าสุดก็ถูกเชียร์กันกับพระเอกชื่อดังอย่างสมยุกต์หรือว่าชิชัยพาหรือว่าคู่จิ้มในตำนานที่หลายคนต่างก็เชียร์บอกว่าคบกันจริงๆแต่เถอะว่าล่าสุดสาววิวนั้นก็ได้เคลื่อนไหวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเองว่าเผยภาพคู่กับหนุ่มสมและกับร่วมงานกันอีกด้วยพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าและก็ฝากเอารูปมาฝากแฟนๆนะคะทำเอาแฟนคลับตั้งแห่เชียร์ว่าในที่สุดต่างประเทศก็หากันกดไลค์กันคอมเมนต์กันเชียร์ว่าอยากจะกลับมาทวงบัลลังก์คู่จิ้มกันในตำนานกับสมวิวนั่นเองจริงๆในตำนานของเรานั้นกลับมาแล้วนะคะละครคู่กันเรื่องและชอบคู่นี้มากๆเลยค่ะและจิ้มกันแอบหวังว่าจะคู่จิ้นจริงๆนะสวยหล่อและลุ้นกันเป็นแฟนกันจริงๆพอดีอิ่มเลยแล้วละครแต่ปากก่อนจะผู้ชายใหม่ว่าจะมาบ้านแก้วและก็เจ้าของบ้านก็ถ้าว่าในชีวิตจริงๆก็เหมือนกับละครดีนะ ให้เป็นแฟนกันหน้าเหมือนกันมะคะง้อชอบคู่นี้มากๆตั้งแต่เล่นละครด้วยกันแรกเที่ยวคิดว่าโดยตลอดลุ้นว่าจะให้เป็นแฟนกันจ้าอยากจะให้เป็นละครคู่จิ้มกันอีกครั้งในรอคอยได้เธอกลับมาอย่างแสนนานเราอ่านเป็นว่าเอารูปมาฝากแฟนๆนั่นเองและคู่เคมีคู่นี้งามดีที่สุดค่ะรักคู่นี้